ไปดูกันอีกข่าวหนึ่งค่ะ เจ้าหน้าที่สรรพสามิตนะคะสนธิกำลังค่ะ บุกทลายโรงงานนะคะ ต้มเหล้าขนาดใหญ่ ได้ผู้ต้องหาพร้อมของกลางเป็นอุปกรณ์ต้มเหล้าสุราแช่ แล้วก็เหล้าเถื่อนค่ะ นายลวรณนะคะแสงสนิทอธิบดีกรมสรรพสามิตค่ะ ก็ได้รับแจ้งแล้วก็ร้องเรียนจากประชาชนในพื้นที่อำเภอเมืองลพบุรีนะคะว่ามีการลักลอบต้มเหล้าเถื่อนภายในคอกหมู หมู่ที่ห้าตำบลท้ายตลาดอำเภอเมืองลพบุรีค่ะจึงได้สั่งการให้ว่าที่ร้อยตรียงยุทธภูมิประเทศนะคะผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบป้องกันและปราบปรามกรมสรรพสามิตค่ะประสานไปยังชุดสายตรวจที่ สี่จุดสอง นะคะก็ได้มีการเข้าตรวจค้นค่ะซึ่งจากการบุกเข้าตรวจค้นนะคะพบว่าเป็นโรงงานลักลอบผลิตสุราเถื่อนขนาดใหญ่ทีเดียวค่ะแล้วก็พบนางสาวระนองจุธาเกตอายุ ห้าสิบสาม ปีซึ่งก็กำลังต้มเหล้าเถื่อนอยู่ภายในเล้าหมูตรวจสอบนะคะว่าไม่มีใบอนุญาตจากกรมสรรพสามิตจึงได้ทำการตรวจยึดของกลางค่ะเป็นชุดเครื่องต้มกลั่นหนึ่งชุดนะคะน้ำกลั่นสุราพร้อมจำหน่าย สามสิบ ลิตรน้ำสุราแช่จำนวน สองพันสามร้อยหกสิบ ลิตรแล้วก็สุรากลั่นบรรจุถังรวมจำนวนนะคะ ห้าสิบ ลิตรเนี่ยจำนวน สอง ถังด้วยกัน ทางด้านของผู้ต้องหาก็ยอมรับสารภาพนะคะว่าได้ลักลอบต้มแล้วก็ผลิตสุราเถื่อนแล้วก็ขายจริงค่ะซึ่งตนเองเนี่ยก็ได้รับช่วงทำเป็นอาชีพต่อมาจากรุ่นพ่อแม่เลี้ยงครอบครัวควบคู่ไปกับการเลี้ยงหมูค่ะซึ่งลูกค้าส่วนมากก็จะเป็นชาวบ้านแล้วก็ผู้ที่ใช้แรงงานหรือว่ากลุ่มลูกค้าที่นำไปทำยาดองเหล้าอีกต่อหนึ่ง จึงได้มีการแจ้งข้อหานะคะผลิตสุราโดยไม่ได้รับอนุญาตมีเครื่องกลั่นสำหรับทำสุราโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะแล้วก็นอกจากนี้นะคะทางด้านของเจ้าหน้าที่เองก็ยังมีการตามไปจับกุมตัวนายบุญช่วยเกตบุภาอายุ ห้าสิบหก ปีก็เปิดเป็นร้านค้าค้าของชำนะคะตั้งอยู่ที่เลขที่ ยี่สิบสองทับสี่ หมู่ที่ หก ตำบลท้ายตลาดอำเภอเมืองลพบุรีเช่นเดียวกันหลังจากที่ได้มีการขยายผลนะคะทราบว่านายบุญช่วยเนี่ยได้ซื้อสุราเถื่อนจากนางสาวระนองแล้วก็นำมารับลักลอบขายต่อให้กับลูกค้าเนี่ยถุงละ สามสิบ บาท โดยได้ตรวจยึดสุราเถื่อนเป็นสุราขาวเนี่ยนะคะบรรจุถุงรอขายให้กับลูกค้าเนี่ยจำนวน ยี่สิบ ถุงวางอยู่ภายในร้านค่ะเราได้มีการแจ้งข้อหานะคะว่ามีไว้เพื่อขายสุราที่ผลิตขึ้นโดยฝ่าฝืนซึ่งการจับกุมในครั้งนี้ก็ทำให้รัฐมีมูลค่าความเสียหายภาษีรวมค่าปรับอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นสองพันสิบสองจุดหนึ่งห้า บาทนั่นเองค่ะ